สวัสดีค่ะมากันแล้วนะคะกับรายการ Do It From Home โดยกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ รายการที่จะพาคุณมาเรียนรู้เรื่องราวของการเกษตร ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ง่าย ๆ ที่บ้านนะคะ แถมสามารถสร้างอาชีพได้อีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเอาใจคนที่รักในการรับประทานขนมหวานค่ะ แต่ไม่มีเตาอบนั่นก็คือเมนูเค้กกล้วยนึ่งนั่นเองนะคะ โดยที่เดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนประกอบทั้งหมดเนี้ยมาผสมกันค่ะ แล้วจากนั้นจะใช้การนึ่งแทนการใช้เตาอบค่ะ แต่ว่าส่วนประกอบของเราในวันนี้นะคะ วัตถุดิบจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะก็คือการแกะกล้วยค่ะ วันนี้เราจะใช้กล้วยหอมสุกจนงอมแบบนี้เลยนะคะ ปริมาณก็คือ1.5 กิโลนั่นเองค่ะ แกะออกมาแล้วจากนั้นเนี่ยก็คือบดหรือว่าขยำนะคะ จนเขารวมกันเป็นเนื้อเดียวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการบดกล้วยนะคะ จนรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งกล้วยเอาไว้ก่อนนะคะ ไว้สักครู่หนึ่งระหว่างที่ทิ้งกล้วยเอาไว้เนี่ยเราจะมาร่อนค่ะ นั่นก็คือร่อนผงแป้งนะคะเบกกิ้งโซดาค่ะ ผงฟูแล้วก็เกลือเข้าด้วยกันนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ทำการล่อนส่วนผสมที่เป็นผงแป้งต่างๆนะคะ รวมเอาไว้แล้วเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราจะไปตีไข่ไก่นะคะ กับน้ำตาลปี๊บค่ะ ตีจนขึ้นฟูนะคะ ระหว่างที่เราตีเนี่ยเราจะค่อยๆ หยอดน้ำตาลทรายเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะคะ เพื่อน้ำตาลทรายละลายเข้ากัน แล้วก็ฟูขึ้นมาพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีส่วนผสมของเราเนี่ยเข้ากันแล้วนะคะ น้ำตาลทรายละลายแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะนำเอากล้วยที่เราบดเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ มาผสมกับนมสดนะคะ หรือว่านมจืดนั่นเองนะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาส่วนนี้เนี่ยนะคะ มาผสมเข้าด้วยกันนั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราจะทำการรวมส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้าไว้ในหนึ่งเดียวเลยนะคะ เริ่มต้นจากการที่เราจะนำกล้วยที่ผสมกับตัวของน้ำมันพืช แล้วก็นมจืดเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาผสมกับตัวที่เราตีเอาไว้นั่นก็คือไข่แล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ หลังจากที่เราผสมทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกันแล้วนะคะ สุดท้ายค่ะเราจะมาใส่กลิ่นแต่งนะคะ นี่ก็คือกลิ่นกล้วยนั่นเองค่ะ จากนั้นก็คือคนค่ะให้กลิ่นเข้าส่วนผสมของเราด้วยนะคะ หลังจากที่เราผสมทั้งหมดไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาหยอดใส่แม่พิมพ์ค่ะ แม่พิมพ์เราก็จะใช้เป็นแม่พิมพ์ฟอยล์อันเล็กแบบนี้ หรือว่าใครที่มีแม่พิมพ์แบบขนาดครึ่งปอนด์1ปอนด์หรือว่า2ปอนด์ก็สามารถใช้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตักใส่แม่พิมพ์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ตัวซึ้งนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เราตั้งไฟไว้แล้วนะคะ น้ำเดือดจัดแล้วเรียบร้อย เราจะเอาไปใส่ในซึ้งนึ่งนะคะ นึ่งไว้โดยประมาณคือ 20-30 นาทีค่ะ และเดี๋ยวจากนั้นเราก็จะสามารถนำมารับประทานหรือว่านำมาเสิร์ฟพร้อมกับทำขายได้ด้วยค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะเราก็นึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ใช้เวลาประมาณคือ 20-30 นาทีนะคะ หน้าตาก็จะออกมาสวยงามพร้อมรับประทานแบบนี้เลยทุกคน และนี่นะคะก็คือเมนูเค้กกล้วยนึ่งของเรานั่นเองค่ะ เมนูเค้กนะคะที่เราสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้เตาอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่ชมอยู่ อยากจะเอาไปทำรับประทานในครอบครัวก็ได้ หรือว่าเอาไปสร้างอาชีพนะคะ กลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมของเราก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็คือ DoItFromHome โดยกรมส่งเสริมการเกษตรของเราในวันนี้นะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Facebook Fanpage ค่ะของ DoItFromHome กรมส่งเสริมการเกษตรกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ